หนูดีมาแล้วจ้า กลับมาแล้วจ้า พี่ดีกลับมาแล้วจ้าค่ะ นี่น้องไนล์ดูสิพี่ซื้ออะไรมา เนี่ยเขากำลังฮิตกันเลยนะเนี่ย ชื่อว่าลาโต้ลาโต้ โอ้โหพี่ดีมันน่าสนุกจังเลยยิ้มมันเล่นยังไงอ่ะพี่ดี เราต้องประกอบก่อนแล้วก็เอามันขึ้นลงขึ้นลงงั้นเดี๋ยวเราไปประกอบกันเลย Let's go.
อุ๊ยเด็กๆทำอะไรกันน่ะ
เย็นตักแตก
เล่นตอกแตกอะไรตอกแตก
มันชื่อว่าลาโต้
เอ้ยอะไรเนี่ยพี่ดี
ลาโต้ลาโต้
โอ้ยไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ตื่นเต้นไปเหรอ ดูสิ โอ้ยพี่ดีป๊าป๊าเคยเห็นอันเนี้ยเขาเล่นกันเห็นใน
นี่
TikTok อ่ะเขาเล่นกันเยอะเลย โอ้พี่ดีมันไม่ได้ประกอบอย่างนี้พี่ดีมานี่เดี๋ยวป๊าป๊าช่วยประกอบให้มา
แต่เราเคยเห็นเขามาประกอบอย่างนี้นะ
นี่เขาต้องทำแบบนี้ก่อนมานี่พี่ดีป๊าป๊าช่วยนะลูกนะมา อันนี้
ไม่ใช่ไม่ยังไม่ได้ใส่อันนี้ไม่ได้
ใส่ได้ ไม่ได้สิพี่ดี นี่เขาต้องมัดเข้าไปอย่างนี้ก่อน
ใครสอนป๊าป๊าล่ะ
โอ้โห
ก็ป๊าป๊าสอนตัวเอง
เขามีสอนออกเยอะแยะไปในอินเทอร์เน็ตพี่ดี น
ก็หนูไม่เคยเห็นมันนี่
ี่ นี่ก็หนูไม่เคยก็หนูไม่ดูอ่ะ
ก็จะดี อ๋อรู้แล้วว่าประกอบยังไง
มา
ยืมไหมแมวช่วยยังแมวช่วยตัวปวด
นี่
ดักกี้บิ๊กกับบึกแล้วก็ทำให้มันเท่ากันใช่ไหม
กูไป
ใช่
เข้าแล้ว
นั่นแหละ นี่ก็เอาเข้ามาตรงนี้
มันไม่สำหรับป้าแล้วเนี่ย ว้าว
นี่
นี่วิธีเล่นมาเล่นอย่างนี้ป๊าป๊า จับเล่นไม่อันที่จริงอ่ะถนัดเล่นอย่างนี้มากกว่านะจับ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  โอ้ยพี่ดีแบ่งหนูเล่นหน่อยสิ ไม่ได้น้องไนล์พี่เพิ่งซื้อมาเดี๋ยวมันจะพังโอ้ยพี่ดีห่วงไปได้ที่ตอนนั้นหนูซื้อของเล่นมาหนูยังแบ่งพี่ดีเล่นเยอะ เอ้าก็รอก่อนสิตอนนั้นก็ตอนนั้น รอก่อนไม่ได้เหรอ เนี่ยพี่กำลังเล่นเนี่ยเห็นไหมสนุกสนานเลย พี่เดียวไม่ยอมแบ่งใช่ไหม งั้นแย่งเลยดีกว่า เฮ้ยน้องไนล์ของพี่นั่น เอ้ยเอ้ยเอ้ย
Lulu, skip to my Lou, Lulu, skip to my Lou, Lulu, skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.
พี่เดียวให้หนูเล่นหน่อยสิให้นี้หัวไปได้ เออ เลยอ้า อ้า
เฮ้ยเดี๋ยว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 เด็กๆเด็กๆเดี๋ยวหยุดก่อนหยุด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  อะไรเนี่ย
ก็น้องอ่ะขโมยของหนู
แย่งกันทำไมลูกเป็นพี่น้องกันน่ะมันต้องแบ่งกันเล่นสิลูกของแค่นี้เอง มาเดี๋ยวป๊าจะจัดการให้แบ่งให้เล่นเท่าๆกันจะได้ไม่มีปัญหา อ่ะโอเคนะป๊าป๊าแบ่งให้แล้วทีนี้ก็ไม่มีปัญหาแล้วนะทีนี้ เด็กๆแบ่งกันเล่นดีๆนะอย่าให้มีปัญหาอีกนะเข้าใจไหม ป๊าไปแล้วป๊าไปแล้ว แค่นี้ก็หมดปัญหาแล้วง่ายจะตาย
โอ๊ยป๊าแบ่งให้ยังไงเนี่ยมันไม่ใช่แบบนี้ เฮ้ยนั่นน่ะสิพี่ดีแบบนี้มันจะเล่นยังไง เอามันนี่ เอามันนี่ พี่ดีแบ่งหนูเล่นบ้างสิเอาของน้องไนมานี่ เอามันนี่ เฮ้ยพี่ดีนั่นแหละเอาของพี่ดีมา เอ้ยพี่ดีเอาของพี่ดีมันนี่ น้องไนนั่นแหละเอามันนี่
โอ้ยอะไรอะไรอะไรเดี๋ยวหยุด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 อะไรเกิดขึ้นอะไรเกิดขึ้น
ก็
ไหน มามีนั่งด้วยสิ เกิดอะไรขึ้นพี่ดี
ป๊าป๊าน่ะแบ่งลูกลาโต้ลาโต้ให้เป็นแบบนี้
นี่หรอ แล้วก็นี่หรออุ้ยป๊าป๊าแบ่งแบบนี้หรอ
ใช่
โอ้ยทำไมป๊าป๊าแบ่งแบบนี้อ่ะมันไม่ใช่ อุ้ยป๊าป๊านี่ไม่รู้อะไรเลยนี่มันต้องทำอย่างนี้
มันต้องทำอย่างนี้
ใช่ไหมพี่ดี
ใช่
นี่
เนี่ยอย่างนี้แหละหนูอยากเล่น
อ๋อมามีรู้แล้วเพราะว่าพี่ดีกับน้องไนล์ทะเลาะกันใช่ไหม
ใช
ป๊าป๊าก็เลยแบ่งให้เป็นแบบนี้จะได้เลิกทะเลาะกันไง
่ แต่ก็ยิ่งทะเลาะกันเหมือนเดิมอ่ะมัน
ยิ่งทะเลาะกันหนักกว่าเดิมใช่ไหมไม่ได้นะพี่ดีน้องไนล์เราเป็นพี่น้องกันน่ะเราซื้ออะไรมาน่ะเราก็ต้องแบ่งกันเล่นใช่ไหม
ใช่ แต่พี่ดีไม่แบ่งหนู
น่ะพี่ดีก็ต้องแบ่งน้อง
น้อง แต่น้องอะมาแย่งหนู
น้องก็อย่าแย่งพี่
ก็พี่ดีแย่งหนูก่อนแต่น้องไนล์ไม่แบ่งพี่ เฮ้ยพี่ดีนะแย่มาให้หนูแย่ง
โอ้ยพอแล้วเป็นพี่น้องกันต้องแบ่งกันเล่นเข้าใจไหมพี่ดีก็ต้องให้น้องเล่นน้องก็ต้องแบ่งให้พี่ดีเล่นเหมือนกัน
ไม่เข้าใจ
โอเคไหม คนละ5 นาทีอ่ะไหน
โอเค
เขาเล่นยังไงไหนไหนให้พี่ดีสอนเดี๋ยวให้พี่ดีสอนแล้วให้น้องไนล์เล่นนะ
เนี่ยเขาเล่นอย่างนี้
อ๋อ เขาเล่นอย่างนี้นี่เองมันก็สนุกดีนะพี่ดี
ใช่
อ่ะหมดเวลา5 นาทีอ่ะต่อไปน้องไนล์อ่ะน้องไนล์เล่น
1 2 3 4 5
โอ้หมดเวลาแล้วเหรอนี่ไงเห็นไหมสนุกไหมได้เล่นกันทุกคนเลย
ยิงกันใจเสีย
เห็นไหมพี่ดี ถ้าเราแบ่งกันเล่นเราก็จะเล่นกันทุกคนใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่แล้ว คลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะคะเพื่อนๆจริงๆแล้วอ่ะพี่หนูดีกับน้องไนล์ไม่ได้ทะเลาะกันนะเป็นแค่การแสดงนะ
จัง
พี่น้องซื้ออะไรมาก็ต้องรู้จักแบ่งกันนะคะ จะได้ไม่ทะเลาะกันนะ
แต่ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กำลังใจให้พวกเราในคลิปต่อไปนะคะเกียร์ฝากกดติดตามช่อง Nudee TV ตรงนี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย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 
สวัสดีค่ะบ๊ายบา ย